ใช้ฟังก์ชันเนาะวิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันนะคะก็ทำการ pip นะคะแล้วก็ install นะคะ big tree นะคะเข้ามานะคะอ่ะทำการ install เลย ก็คือเรียกใช้งานก่อนที่เราจะเรียกใช้งานหรือการเข้าถึงโครงสร้างแบบ tree เนี่ยเขาก็จะมี output ในลักษณะของโครงสร้างแบบ tree เนาะอ่ะคราวนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะทำการ pip นะคะ install นะคะ big tree เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นการเรียกใช้งาน big tree นะคะแบบรูปภาพนะคะ <coughs> ก็คือให้แสดงผลลัพธ์เป็นแบบ image นั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็รันโปรแกรมเนาะ หลังจากนั้นนะคะทำการเรียกใช้งานฟังก์ชันค่ะ from big tree ตามที่เราinstall เข้ามานะคะ import นะคะ ridge to tree ฟังก์ชัน ridge to tree นะคะหลังจากนั้นนะคะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า path list นะคะที่เก็บข้อมูลนะคะที่เป็นโครงสร้างแบบ tree ดังต่อไปนี้นะคะให้ root เป็น root node นะคะแล้วก็ตามด้วย a แล้วก็ slash b เนาะหลังจากนั้นนะก็อีกชุดข้อมูลหนึ่งนะคะเป็น a slash c นะคะอีกหนึ่งชุดข้อมูล root slash go อ่ะ <coughs> เซตที่อยู่ภายใต้ path list ตัวนี้จะเป็น data ค่ะ Data ตัวนี้จะเก็บอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า path list เนาะอ่ะหลังจากนั้นนะคะทำการประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า root 1นะคะเท่ากับ root 1 เท่ากับ ridge to tree แล้วก็ไปดึง Data ที่เก็บอยู่ใน path list มานะคะมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า root 1นะคะแล้วทำการแสดงผล root 1นะคะอ่ะโอเคทำการรันโปรแกรมนะคะตัว root.show เนี่ยจะเป็นการแสดงผลลัพธ์หรือการแสดง output นะคะ ฉะนั้นนักศึกษาลองรันโปรแกรมดูนะคะอ่ะพอรันโปรแกรมดูสังเกตดูว่า root นะคะ root เนี่ยจะเป็นเหมือนกับ root node นะคะเป็นตัวแรกของรากอยู่บนสุดนะคะ หลังจากนั้นมี sub node นะคะมี sub tree นะคะของ root เนี่ยก็คือกิ่งซ้ายคือ A กิ่งขวาคือ Go เนาะแล้ว subtree ของ A เนี่ยหรือว่าลูกของ A เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย B กับ C เนาะไอตัวที่อยู่ภายใต้ slash เนี่ยค่ะจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ subtree อีกทีหนึ่งนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้การเรียนการสอนการเข้าถึงข้อมูลแบบ tree นะคะหวังว่านักศึกษาจะกลับไปทบทวนนะคะในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะคะได้ดียิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ